หมูดิลก ปมในใจที่ยังติดค้าง ทรายเจริญปุระ นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ หมูดิลกทองวัฒนา โพสต์ภาพคู่กับนักแสดงสาวมากฝีมือ ทรายเจริญปุระ และพูดถึงเรื่องราวความหลังที่หมูดิลก เป็นเพื่อนของแม่สุภาพรเจริญปุระ คุณแม่ของทรายที่จากไป โดยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียน และพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อทรายเจริญปุระ และคุณแม่ของทรายด้วย โดยหมูดิลกโพสต์ข้อความว่า เจอน้องทรายทีไรผมจะรู้สึกผิด เป็นปมในใจกับน้องทรายเสมอ แม่ของทรายกับผมเรียนรัฐศาสตร์รามคำแหงมาด้วยกัน เมื่อแม่ของทรายพบรักกับอารุธผมก็บอกไปว่า อย่าเสี่ยงเลย อารุธไม่น่าไว้ใจ หลายใจ แต่แม่ของทรายเชื่อในหัวใจของตัวเอง มากกว่าปากคำพูดของมนุษย์คนใด เดินหน้าไปร่วมสร้างครอบครัว สร้างปรากฏการณ์ สร้างหนัง ประสบความสำเร็จมากมาย มีทายาทกับอารุธ3คน ทรายเป็นคนแรก เศร้าสลดใจเมื่อทราบข่าวว่า แม่ของทรายได้ลาจากไปอย่างกระทันหัน ผมก็ทำได้เพียงไปร่วมส่งแม่ของทรายเพื่อนของผมในวันสุดท้าย วันนี้มาทำงานได้เจอกัน งานเสร็จก่อนแยกย้ายกลับบ้าน เดินสวนกับทรายได้กอดทราย ละจากอ้อมกอดเดินผ่านทรายไป2ก้าว ได้ยินเสียงตัวเองบอกไปข้างหลังดังๆว่ารักทรายนะ และได้ยินเสียงตอบแว่วๆกลับมาว่าทรายก็รักอาหมูค่ะ นี่เป็นสิ่งดีงามที่สุดของวันนี้เลย อาหมูชื่นชมความเป็นมนุษย์ของทรายที่เปิดตัวตน โอบกอดรับได้ทั้งความสุขและความทุกข์ ด้วยสติและรับรู้ตัวตน แบกรับและผ่านมาได้ ทั้งหนักและหลากหลายเรื่องราว มันไม่เคยจะง่ายเลย ขอให้วันข้างหน้าของทรายได้รับของขวัญที่เป็นความสุขมากๆ แต่ความสุขจะอยู่เพียงชั่วคราวเมื่อได้เจอทุกข์ ก็ขอให้ส่งเสียงให้อาได้ยินบ้าง อาหมูภูมิใจในตัวทรายมากๆ เหมือนกับที่ภูมิใจเสมอที่ได้เป็นเพื่อนของแม่ทราย อารักทรายนะ ซึ่งหลายคนที่ได้เห็นข้อความดังกล่าวต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขียนได้กินใจมากๆ ด้านทรายที่ได้เห็นภาพและข้อความดังกล่าวก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า อาหมู กราบขอบพระคุณสำหรับน้ำใจและกำลังใจมากๆนะคะ หนูดีใจที่ได้เป็นหลานอา และหมูดิลกก็ได้ตอบกลับไปว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งในใจของอาเท่านั้นนะ สุขหรือทุกข์ของทราย ก็ขอเพียงให้อาทำอะไรก็ได้ให้กับทรายบ้าง เพราะทรายกับแม่ของทรายจะอยู่ในใจของอาตลอดไป กอดหลานสุดใจเลย จากนั้นทรายก็ได้โพสต์ภาพคู่และข้อความของอาหมูดิลกลงไอจีส่วนตัว และเขียนข้อความว่า รักอาหมูเสมอนะคะ แม่ทรายมีเพื่อนไม่เยอะ ตัวทรายเองก็เหมือนกัน อาหมูเป็นคนแรกๆ ที่แม่บอกทรายแบบภูมิใจ ว่าคุณดิลกนี่แหละเพื่อนแม่นะ เรียนมาด้วยกัน แต่ก่อนเวลาได้เจออาหมูทรายจะกลับบ้านมาบอกแม่ทุกครั้ง ว่าวันนี้ทรายเจอเพื่อนแม่ด้วยนะ แม่ก็จะตื่นเต้นด้วยทุกครั้ง ขอบคุณนะคะอาหมู ขอบพระคุณสำหรับน้ำใจ ความเมตตาและกำลังใจ ที่อามีให้กับแม่ทรายมาตลอดค่ะ โดยมีแฟนๆคอมเมนต์ซึ้งในข้อความและชื่นชมว่า หมู ดิลกเป็นคนอบอุ่นมากจริงๆค่ะ